ยังหาเงินถูบ้านไม่ไหว
มาเยอะเกิน
โดนทั้งทั้งสามคนเลยเหรอ
โดนทั้งครอบครัว
เอามาเลยลูกมาทีเดียวเลย ขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะ ขออนุญาตไม่ลบคลิปไม่เบลอหน้าไม่ลบคลิปไม่ อ่าไม่ตัดคลิปไม่ตัดอะไรเงี้ย ให้รวยๆนะ อาการเป็นไงเล่าฟัง โดนของอ่ะ
อันนี้ร้อน
โดนทั้งครอบครัวเหรอ
ทั้งครอบครัว
ใครทำใครทำ
นั่น
อาจารย์ดูเขาบอกว่า
ใครกล้าทำขนาดนี้เออ <laughs> ฮะใครกล้าทำน้องขนาดนี้ฮะ
จนไม่เหลือ
ฮะ
ไม่เหลือแล้ว
บ้านเลยนะอาจารย์
เหรอเอาเล่าให้ฟังมันเป็นยังไง
มันเล่าให้
โดนของมันเป็นยังไงไม่ต้องระบุชื่อนะเล่าให้พี่ฟังมันเป็นยังไง
เมื่อก่อนเมื่อก่อนพ่อมีสมบัติ
พ่อรวยสิ
ก็พอมีมีตังค์อยู่มีพี่มีน้องใช่
เออเออพ่อมีสมบัติอ่ะยังไงล่ะ
ทีนี้พี่
เล่าให้พี่ฟัง
พี่น้องเนี่ย
อืม
ก็อยากได้กันแย่งสมบัติ
พี่น้องอยากได้การแย่งสมบัติ
ใช่
มีพี่น้องหลายคนเหรอ
เขามีตั้งสิบเอ็ดคน
สิบ สิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคนโอ้โห
ของพ่อเขานะ
แต่พ่อจะได้เยอะที่สุดที่ย่าให้มา
อืมอืมไม่ต้องบอกชื่อนะโอเคอ่ะ
แล้วตอนนี้มันก็
เล่าให้พี่ฟังต่อ
ก็เริ่มจะค่อยๆอยู่ไม่ได้ขายโน่นขายนี่ขายจนหมด
อืม
จนเขาโกงมั่งอะไรมั่ง
อืม
แล้วก็เขาก็ไล่ลงจากบ้านโดนโกงแล้วก็มาเช่าบ้านอยู่
มันเจ็บไข้ได้ป่วยแต่เราไม่เว้นแต่เราไอ้นั่นนะ
มันมีอาการร้อนๆวูบวับวูบวับ
เข้าใจเข้าใจ เออเล่าให้พี่ฟังต่อ พี่จะนอนฟังแล้วน่าจะเรื่องยาว
ฮัลโหลครับ
<laughs> เป็นซีรีส์แล้ว
ฮัลโหล
แล้วก็แล้วก็ไป
เอาเล่าให้พี่ฟังต่อ
หา
ครับผม
เออ
น้ำมนต์ตามพระ
เอาแล้วแต่พี่สะดวกครับ
มันก็ดีมาพักนึง
อืม
ก็หาทำงานพอจะทำงานแรกๆมันเหมือนจะดี
แล้วแต่พี่ ที่ไหน
อืม
แต่มันก็เหมือนเดิมอ่ะมันก็มีปัญหาโน่นนี่นั่นมา
อืม
เออแยกบางนา
ทำอะไรก็คือไม่ไม่ดีอ่ะ
ได้ถ้าแยกบางนา
นะ
ถ้าแยกบางนาขอศิลวัฒน์ได้ไหม
เริ่มเริ่มเริ่มท้อแท้
อยากกิน
ร้อนเหมือนร้อนกับไฟ
แล้วใครทำอ่ะ
ศิลร้านอาหารศิลวัฒน์อะ
มีอาจารย์ดูก็เนี่ยเรื่องสมบัติ
ที่ อยู่
อ๋อแล้วสมบัติพี่น้องทำกันเอง
ที่แยกบางเอาง่ายๆบ้านพี่
น่าจะประมาณนั้น
แล้วก็ไปจ้างหมอมา
บ้านพี่นะ
ก็น่าจะประมาณนั้น
อาจารย์บอกว่าไปจ้างหมอ
หมอมาอ๋อโอเค
อ่ะเดี๋ยวส่งส่งส่งโลให้
เอาขับออกแล้วกันนะ
ผูกห่มผูกอะไรด้วย
ครับครับ
อืม
สักกี่โมงอะพี่
อ๋อ
อาจารย์บอก
เป็นมานานกี่ปีแล้ว
อาจารย์บอกสิบปีหนึ่งเดือน
สิบ สิบสิบปีกับหนึ่งเดือนนะ
อ๋อดีเลยโอเคมาเดี๋ยวขับให้ ใส่แล้วโล่งยังอ่ะมันปวดตรงไหนอ่ะปวดตรงไหนเจ็บตรงไหน
ก็เนี่ยนะมันท้องมันอึดอัด
ท้องปวดท้องอึดอัดแล้วเป็นตรงไหนอีก
มันอืม อยู่ๆมันบางทีมันวิ่งมา
เอาชี้จุดปวดเลยน้องปวดตรงไหน
เพราะผมมันร้อนๆในตัวเนี่ย
ร้อนในตัวเป็นตรงไหนอีก
เออ แล้วก็มีอืด
อืด
อืดๆอ่ะแล้วรู้เป็นไรลูก
นี่นี่ก็อืดเหมือนกันปวด
ปวดหลังปวดคอ
โอ้เล่นกันหนักเลยเว้ย นะ
อยู่ๆก็อืดกันทั้งบ้าน
แล้วไปหาครูบาอาจารย์มาเยอะยัง
หยุดไปนานแล้ว
จนหยุดนานแล้วน่ะจนท้อแท้
ไปมาไปมาหลายที่แล้ว
อืมอ๋อเออ
เหรอ
โดนเขา
เมื่อก่อน
โดนท้อเหรอโดนเขาหลอกด้วย
หลอก
ก็น่าจะน่าจะใช่
อืม น่าจะ
เออ
ประมาณ
ประมาณนั้น
เอาเอามาเออที่นี่เราช่วยฟรีอยู่แล้ว มา เอาแบ่งกันใส่บ้างเนี่ยอันนี้เราเป็นอะไรแม่เหรอ
จ้ะ
เนี่ย
พ่อก็ไม่ได้มาเด่น
อันนี้คุณลูก ปรับขวัญเข้าลูก เราเป็นแม่น้องสองคนเลย โอเค แม่ก็ห่วงอะนะ แม่ก็ยังเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน <laughs> โดน
มันพูดอะไร
โดนไปกี่คนอ่ะ
มันพูดอะไรอยู่
คณะเราอ่ะ
โอ้ ทั้งบ้าน
ทั้งบ้าน
กี่
มันไม่รู้
ขาดพ่อ
คนอ่ะ
เรื่องมันพูด
ก็ไม่ได้
พา
อะไรไม่รู้
มาคนนึงเนี่ยไปทำงาน
พ่อพ่อไปทำงาน
แล้วใคร แล้วพอโดนปุ๊บใครได้ประโยชน์อ่ะ
เขาก็ไม่ได้ยินมันพูดอะไรก็ไม่รู้
เป็นพี่ชายครับตอนนั้น
อ๋อ
พ่อบ้านบ้านที่ผมอยู่กับ
ตกไปเป็นของพี่เขา
พี่ชายตกพี่ชาย
ใส่ยัง
ไปแล้ว
นะ ญาติพี่น้องยังฆ่ากันนะสมัยนี้นะ ญาติพี่น้อง ใช่ไหม เออ ญาติพี่น้องรักกันไหม
ไม่เคยรัก
ไม่รัก
ไม่รัก เห็นไหม
ไม่เหมือนเมื่อก่อน
ญาติพี่น้องไม่รัก ถูกต้องไหม
ทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่เลยตอนนี้
อืม เขาเรียกว่าเงินทองไม่เข้าใครออกใคร ญาติพี่น้องยัง ฆ่ากันได้ ใช่ไหม ยังเสกของกันได้นะ แล้วทำไมก่อนเสกเขาไม่บอกเราสักล่วงหน้าซะก่อนล่ะ
เราบอกมันคงไม่เป็นอย่างนี้ถ้าบอกผม
ฮะ บอกว่าอย่างนี้ เออ มันเตือนหน่อย เอ้า ขับเลยนะ เออ โดนอะไรกันมามั่งเนี่ย ดูหน่อยดิ เสือสมิง หงพาย พญานาค เขาเล่นอย่างนี้ เข้าใจความหมายไหม เข้าตัวเรา เข้าใจไหม อาจารย์น่ะ ที่เขามีวิชา
ฮัลโหล
ที่เขาไปจ้างทำของอ่ะ
ครับเออว่า
เขาก็เสกเสือสมิง หงพาย พญานาคเข้าตัวเรา เข้าใจไหม เออ เดี๋ยวจะอุทิศให้นะ อุทิศให้กับพี่เสือสมิงพี่หงพายกับพี่พญานาคก่อนนะ
เออส่ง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  ใช่ใช่ใช่
เออ
อ่าอ่าโอเค
เจ้าไม้เท้าหลวงพ่อเดิม นี่อาจารย์หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนี่ไม้เท้าท่านเนี่ย เคาะหัวซะหน่อย เอาขวานหลวงพ่อกวยช่วยกัน อีกแรง เดินดูโล่งไหม
ขาแข้งก็ปวดกระดูก เดิน
เป็นไง เดินดู ตัวโล่งโล่งก็ดีแล้ว เป็นไง โล่งยัง
มันเป็นตึงๆ
พี่ผู้หญิงโล่งยัง
ยังยังตึงข้างนี้อยู่
โล่งยัง ฮะ เบาไหม เบาลง มา อันไหนตึงๆมาหาพี่ เอาเท้าถีบมาลุกขึ้นมาลุก อ้าว ตรงไหนอ่ะ เราด้วยไง
เอาหนูท้อง
ท้อง เอาหันหลังมา ไปทำบุญสักรวบรวมรวบรวมกันน่ะทำทีละร้อยสองร้อยนะในครอบครัวเราอ่ะเนี่ยสามคนเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ไปทำทีละร้อยสองร้อยให้มันครบสักพันหนึ่งนะ
จ้ะ
อุทิศให้กับอะไรอ่ะเสือสมิง พญานาคกับอะไรอ่ะพี่จำไม่ได้แล้วที่พี่สื่ออ่ะ หงพายอ่ะใช่ไหมเออ ทำทีละร้อยสองร้อยเดี๋ยวก็ครบอ่ะนะวันไหนก็ได้นะ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ครบเอง อุทิศให้เขานะแล้วเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ ผมเทวดาประจำตัวด้วยให้ท่านโมทนาด้วยท่านจะได้ช่วยเราอีกแรงหนึ่งนะ อ้าวลองเดินดู เดินดูลูกโล่งไหม เป็นไง ถ้ามันโล่งมันเบากว่าเดิมก็ใช้ได้ละแล้วเราก็ไปทำบุญทำกุศลไป ดีขึ้นไหม
เบาๆหน่อย
เบาๆหน่อยใช้ได้ลูกดีขึ้นไหม นะ ดีขึ้นโอเค เป็นไงท้องเริ่มโล่งยัง
ดีกว่าเก่าหน่อย
เดินดีกว่าเก่าหน่อยก็โอเคนะค่อยๆไปทำบุญนะลูกนะ